สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคน วันนี้พบกับคุณครูวีรพลช่างถมนะครับ ในวิชาภาษาไทย ในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องลักษณะนามนั่นเองครับ ถ้านักเรียนอยากรู้ว่าลักษณะนามเป็นอย่างไรนั้น เราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามารู้จักกับคำว่าลักษณะนามก่อนว่าคืออะไรคำลักษณะนามนะครับ เป็นคำที่บอกลักษณะและชนิดหรือประเภทของคำนามต่างๆนะครับ เพื่อจะให้รู้ว่าคำนามนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร มักจะเขียนอยู่หลังคำจำนวนนับ หรือหลังคำนาม ลักษณะของลักษณะนามนะครับ ลักษณะนามได้แก่คำนามทั่วไป หรือสามายนาม หรือนามบอกหมวดหมู่ สมุหนาม แต่นำมาเพื่อใช้บอกลักษณะของนามข้างหน้า คล้ายคำขยายหรือคำวิเศษ จำแนกออกได้เป็นหกชนิดคือ หนึ่ง ลักษณะนามบอกชนิด สอง ลักษณะนามบอกหมวดหมู่ สาม ลักษณะนามบอกสันฐาน สี่ ลักษณะนามบอกจำนวนและมาตรา ห้า ลักษณะนามบอกอาการ และ หก ลักษณะนามซ้ำชื่อนั่นเองครับ ทีนี้นักเรียนมาทำแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไปพร้อมกันกับคุณครูนะครับ คำชี้แจงก็คือให้นักเรียนเลือกลักษณะนามที่กำหนดให้นะครับ เติมหลังจำนวนนับให้ถูกต้อง ลักษณะนามหนึ่งคำสามารถใช้ได้หลายข้อ ทีนี้เรามาดูคำที่หนึ่งกันเลยนะครับ คำที่หนึ่งก็คือคำว่า พระสงฆ์ พระสงฆ์ ลักษณะนามของพระสงฆ์คือ รูป พระสงฆ์สองรูป ต่อมาคำว่าธูป ลักษณะนามของคำว่าธูปคือคำว่า ดอก ธูปสามดอก ต่อมาคำว่าขลุ่ย ลักษณะนามของคำว่าขลุ่ยคือ เลา ขลุ่ยหนึ่งเลา ต่อมาคำว่ากรรไกร ลักษณะนามของคำว่ากรรไกรคือ เล่ม กรรไกรสองเล่ม ต่อมาคำว่าเตียง ลักษณะนามของคำว่าเตียงคือ หลัง เตียงสามหลัง ต่อมาคำว่า โน้ต ลักษณะนามของคำว่าโน้ตคือ แผ่น โน้ตห้าแผ่น ต่อมาคำว่าเผือก ลักษณะนามของคำว่าเผือกคือ หัว เผือกหนึ่งหัว ต่อมาคำว่าระฆัง ลักษณะนามของคำว่าระฆังคือ ใบ หรือลูก ระฆังหนึ่งใบ หรือลูก ต่อมาคำว่าเห็ด ลักษณะนามของคำว่าเห็ดคือ ดอก เห็ดสี่ดอก ต่อมาคำว่าพู่กัน ลักษณะนามของคำว่าพู่กันคือ ด้าม หรือเล่ม พู่กันสามด้าม หรือเล่ม ต่อมาคำว่าไฟฉาย ลักษณะนามของคำว่าไฟฉายคือ กระบอก หรืออัน ไฟฉายหนึ่งกระบอก หรืออัน ต่อมาคำว่าพรม ลักษณะนามของคำว่าพรมคือ ผืน พรมสองผืน ต่อมาคำว่าแหวน ลักษณะนามของคำว่าแหวนคือ วง แหวนสามวง ต่อมาคำว่าโซ่ ลักษณะนามของคำว่าโซ่คือ เส้นหรือสาย โซ่หนึ่งเส้นหรือสาย ต่อมาคำว่างาช้าง ลักษณะนามของคำว่างาช้างคือ กิ่ง งาช้างสองกิ่ง ต่อมาคำว่าเข็มขัด ลักษณะนามของคำว่าเข็มขัดคือ เส้นหรือสาย เข็มขัดสี่เส้นหรือสาย ต่อมาขนมจีน ลักษณะนามของขนมจีนคือ จับหรือหัว ขนมจีนห้าจับหรือหัว ต่อมาคำว่ากระเบื้อง ลักษณะนามของคำว่ากระเบื้องคือ แผ่น กระเบื้องสามแผ่น ต่อมาคำว่าแม่น้ำ ลักษณะนามของคำว่าแม่น้ำคือ สาย แม่น้ำสองสาย ต่อมาคำว่าหมวก ลักษณะนามของคำว่าหมวกคือ ใบ หรือลูก หมวกหนึ่งใบ หรือลูก ทีนี้นะครับให้นักเรียนเขียนลงในแบบฝึกหัดให้เรียบร้อย สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีครับ